หายากมาก ไม่เคยกินช็อกโกแลตดูไบเลย ได้มาแล้วทุกคนจนได้คือหาไม่เจอเลยนะ จะต้องแบบขอร้องพี่พนักงานเซเว่นว่า พี่เอาให้หนูหน่อยช่วยช่วยหน่อยอยากอยากลองมากแล้ว มันจะแบบกระแสมันจะหายไปหมดแล้วหนูยังไม่ได้ลองกินเลย ของคุณฟ้าเขาชนกัน หายากมาก ยังไม่เคยกินช็อกโกแลตดูไบเลยสักครั้งในชีวิตนี่เป็นครั้งแรก ถั่วอะไรนะที่อยู่ข้างในมันนะต้น
ตัวอะไรตัวเขียว
วายทุกคน อู้เห็นคนอื่นกินกันฉ่ำมาก อีฉันก็อิจฉาตาร้อน แข็งอ่ะ ต้นขอแรงหน่อย เออ ตัวไส้ตรงกลางเขาเป็นอย่างนี้
ขอคำหนึ่ง <laughs> โอเค แค่นี้ก็พอแล้ว
แข็งอ่ะ อืม ช็อกโกแลตเหมือน อื้อหือ ก็อร่อยสำหรับคนไม่เคยกินนึกออกปะที่เห็นแบบอินฟูหลายๆคนเขารีวิวกันใช่ปะคืออันหนึ่งสองสามสี่ห้าร้อยดิฉันก็คือคนเก็บเงินนึกออกปะคนทำงานเก็บเงินอะถามว่าซื้อกินไหม ซื้ออันเนี้ยสามสามสิบเก้าบาท ถ้าเกิดว่าซื้อแบบแพงขนาดนั้นก็ ก็คงไม่ซื้อเสียดายตังค์อะ คือการใช้เงินของแต่ละคนไม่เหมือนกัน แค่นี้ก็โอเค กินให้รู้ว่ามันเป็นประมาณนี้